แกะกล่องหูฟังบลูทูธไร้สาย edifier x ทู เอส หูฟังไร้สายราคาประหยัดไม่ถึงพัน แต่ได้ความคุ้มค่าที่สุดแล้วตอนนี้เป็นไงมาดูกัน
อันนี้แอบ spoil นะครับ ก็คือถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปผมนะครับ ผมบอกเลยว่าเนี่ยคือหูฟังทั้งหมดที่ผมรีวิวภายในปีนี้นะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าหูฟัง Edifier ดีที่สุด ถ้าอยากรู้ว่าเป็นไงไปดูในรีวิวกันต่อนะครับ
วันนี้นะครับผมได้นำหูฟัง edifier นะครับที่ถือเป็นหูฟังระดับท็อปนะครับ ซึ่งปกติราคาจะมีตั้งแต่ สามถึงสี่พัน บาทนะครับ แต่รุ่น เอ็กซ์ ทู เอส เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับ ซึ่งราคาณปัจจุบันเนี่ยไม่ถึงพันนะ และคุณภาพที่ได้เนี่ยก็ไม่ได้แพ้รุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
โอเค
อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนถ้าซื้อจาก ช่องผมนะครับข้างล่างเนี่ยก็น่ามั่นใจได้เลยนะว่าเป็นของแท้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องใส่หูฟังนะ เป็นสไตล์มินิมอลนะครับ ทรงสวยมากๆเลย ก็ถ้าใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงาม มีความเบาถึง สามจุดหก กรัมเลยนะ ยิ่งถือว่าเป็นหูฟังที่เบาที่สุดนะ ตั้งแต่ที่ผมเจอมาในระดับหูฟังราคาประหยัดนะครับ เนี่ยเขาใช้บลูทูธ ห้าจุดสาม เลยนะ และที่สำคัญคือมันสามารถใช้ได้นานถึง ยี่สิบหก ชั่วโมงเลยนะครับ สายที่เป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ไป ยู เอส บี เอ นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือต่างๆนะครับ เราสวมใส่ edifier x ทู เอส ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คือใส่ได้แบบสบายมากนะครับ แล้วไม่หลุดด้วยนะ ถือว่าหลุดค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับสำหรับสำหรับวิธีในการเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเจ้า edifier x ทู เอส นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเปิดฝาหยิบหูฟังออกมาก่อนนะเสร็จแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่การเชื่อมต่อนะ เสร็จแล้วเปิดบลูทูธนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่า edifier x ทู เอส นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลยนะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้ารุ่นนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อแอปได้นะครับ พอเข้ามาที่แอป edifier นะครับ ก็จะบอกเลยว่าเป็นรุ่น edifier x ทู เอส นะครับ แล้วก็ถ้าปัดไปตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของ preset เสียงได้นะ อย่างตอนนี้เป็นคลาสสิกก็เปลี่ยนมาเป็นป๊อปก็ได้นะครับ แล้วก็มีให้ส่วนของการเปิดปิด game mode นะ สามารถที่จะทำงานไวถึง ศูนย์จุดศูนย์หก วินาทีเลยนะ แค่นี้ก็เปิดแล้วนะ รวมไปถึงการควบคุมสั่งงานต่างๆ ผ่านแอปได้นะท่านหนึ่งนะครับที่ผมว่าเด็ดมากๆเลยก็คือ เราสามารถกด Find My Earbud ได้นะครับ ก็จะเป็นการค้นหาหูฟังของเรานะ เป็นไงครับ เจ๋งไหมสามารถค้นหาได้เลยนะว่าหูฟังอยู่ที่ไหน ราคาประหยัดส่วนใหญ่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับฟังเพลงกันดีกว่านะ
ทดลอง
ว่าเสียงที่ได้อาจจะประมาณไหนนะครับ
โดยรวมแล้วเสียงดีเบสตึ๊บๆมากเลยครับ สวัสดีครับ และนี่คือเสียงที่ได้ยินในส่วนของไมค์ edifier x2s นะ เสียงที่ได้ยินเป็นไงบ้างครับ ชัดเจนอยู่หรือเปล่า
คลิปนะผมสรุปง่ายๆเลยแล้วกันเนี่ยคือหูฟังทั้งหมดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ
โอเคนะครับ
ผมบอกได้คำเดียวสั้นๆว่านี่คือหูฟังราคาประหยัดที่เสียงดีที่สุดตอนนี้นะใครตามผมอยู่นะครับผมแนะนำจริงๆว่าหูฟังตัวนี้ดีที่สุดจริงๆนะครับในงบราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจจะซื้อนะครับสามารถกดซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับมั่นใจได้เลยว่าช่องนี้ขายหูฟัง Edifier แท้จริงๆไม่ใช่ของปลอมนะครับ โอเคกดสั่งได้เลยนะไปแล้วสวัสดีครับ